ปาล์มเล็กคาเฟ่ ร้านอาหาร ริมทะเลสาบ คลองเพรียว จังหวัดสระบุรี ใกล้ศูนย์ราชการ จังหวัดสระบุรี ที่มีบรรยากาศสวยงาม อาหารเที่ยงของนายตะวัน วันนี้ ทั้งอาหารและน้ำดื่ม รวมกัน เก้าสิบ บาท จ่ายทันทีให้เด็กไป แบบไม่ต้องทอน ร้อยบาท ซึ่งมันก็ง่ายๆ สบายๆ ครับ